สวัสดีครับวันนี้ก็ผมกับช่อง KAKTUY นะฮะก็ นี่มาลงมาเม่ นี่ไงเพิ่งเข้ามาเลยพอดี โอเคนะครับ
ร้อนร้อน
อะไร
วันทำกี่น่อง
รอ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 
ประมาณ สิบ ประมาณสิบเพราะคนค่อยน้อย
อุ้ยน้อยน้อยมาก
เท่าไหร่นะ
สิบ
สิบ
อุ้ยร้อน
สิบสิบกว่า
พูดนะ
ถึงว่า ขายคนไง
แค่ทำกินแค่ครอบครัวจ้าเอาวันนี้ก็หมดแล้วสิบสิบได้นั่นแหละ
โอ้โห
จ้ะ
ขายก๋วยเตี๋ยวด้วยไงมันไม่ใช่มีอย่างเดียว
อ๋อก๋วยเตี๋ยวด้วย
เออ ก็มึงก๋วยเตี๋ยวด้วยก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวไก่ก็นั่นแหละสิบน่องด้วย
ก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่เหรอ อุ้ยอุ้ยอยากได้เนี่ยอยากได้ปืนอ่ะคุณทำหาปืนยัง
ข้าวมันไก่
เออเออขอปืนขอปืนอุ้ย โอเคโอเคอยู่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก็ไปไปมึงกิน
ได้อยู่ได้อยู่
อะไร
ติดไปห่อรถทำไมอ๋อมันมีก๋วยเตี๋ยวด้วยมีไก่ตุ๋นก๋วยเตี๋ยว
มึงมาก ก็คือเขาสิบน่องมึงรวมก๋วยเตี๋ยวด้วย
ไม่ได้ทำ
อ้าวแล้วทำอะไรบ้างอะไรตุ๋น
ฟังฟังฟัง
หรือก๋วยเตี๋ยวต้มยำปกติ
ปกติอะไร
อืม
อยากไปกินว่ะ
ก็คือมีน้ำตกน้ำใสเย็นตาโฟมีครบใช่ไหม
ไม่หิวหิวข้าว
เป็นแค่น้ำใส
ใช่ไหมรถ
น้ำใส
น้ำข้นขุ่นไม่มีเหรอ
เพราะ
ลาบลาบ
น้ำข้นขุ่น
ลาบ
ไง
อันนั้นมันทำไม่เป็น
อ๋อน้ำข้นขุ่น
มันทำยาก
เอ้ยเดี๋ยวเราจะมาทำให้เดี๋ยวทำให้
อุ้ยอีโวจะอ้วก มันจะเย็นอีโรหรองง
ว่าคุณใส่เลือดไงใส่เลือดไงใส่เลือดไงก๋วยเตี๋ยวใส่เลือดไงมึงรู้ป่ะน้ำข้น
มันทำยาก
มึงยาก เคยขาย
เคยขายแต่ไม่มีคนซื้อ
อ่า
อีโวแกงอ่ะ
เดี๋ยวกูจะทุบกับมึงสองเวทีมาขอสมมติอย่างเงี้ย
มวนล่ามันไปแกงไง
ก็นั่นแหละมึงกูหน้าตาดีมีคนเขาชอบบูลลี่กู
เออ
<laughs> มานะครับ
อืม
แบบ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 
มาแล้วครับ
คลิปนี้ไม่สาระยาเกี่ยว
เมนู
โดนไล่ตบครับ
ว่าจะไม่เข้าเลย
ไม่ใช่
ไหวคืนครับ
ทำท่า
ได้แต่พิมพ์ฮ่าฮ่าฮ่าว่ามีน้ำตา เรามีแบบ เขาเรียกอะไรรสอะไรขายดีเย็นตาโฟหรือว่าน้ำตกน้ำใส นะโรน
เฮ้ยอยู่ตัวเดียวหรอก
ของไม่มี
ก๋วยเตี๋ยวมีสัตว์อะข้าวมันไก่มันมีสัตว์น้ำใสเย็นตาโฟอ่ะงง
โตไม่ได้ขาย
เฮ้ยล่องหนมาล่องหนมาล่องหน
อ๋อขายขายแต่อะไรน้ำใสเหรอ คือกูกูจะกินเย็นตาโฟมันก็ไม่ขายกูอย่างเงี้ยหรอ
มันไม่มีไง
แล้วพรุ่งนี้หมดพรุ่งนี้มี
เอ้า
อะไรวะน่ะ
ส่วนใหญ่ข้าวมันไก่หมดก่อนหรือก๋วยเตี๋ยวหมดก่อน
มันแล้วแต่แล้วแต่ช่วง บางทีก็
ไม่มึงทำมึงทำกินอยู่ปะ
ส่วนมากก็ไม่ได้ทำ
มันไหมนะมึงทำอยู่ปะ
ไม่ได้ทำ
อ๋อ
ไม่ละไม่ได้ไม่ได้
คิวแล้วนะ
แล้วปกติคนอยู่ร้านนี้เป็นเป็นเป็นแม่แล้วเป็นอะไรเรา
อยู่อยู่อยู่ตลอดเวลานะ
อ๋อแม่ไม่อยู่อะไรเงี้ย
อยู่ดิ
แม่อยู่อยู่โต๊ะแล้วนานๆไปที
จะต้องทบทวนใหม่
ก็เห็นมันชอบแวะมาแอบดูนี่ใน
ว่ามนุษย์จะต้องทบทวนใหม่
ก็คือลูกค้าสั่งบอกว่ามีเหลืองมีเหลืองน้ำใสอ่ะโยนบอกว่าแป๊บนึงแป๊บนึงเอ็กซ์จะไม่จบคุณเนี้ย ลูกค้าเลยไปร้านอื่นเลย
เราไปอยู่บนนี้ไปอยู่บน อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งไป ไปแล้ว
ปกติก็ไม่ใช่เล่นอยู่แล้วนะไอ้ตรงเวลาตอนจงนะเล่นแต่โทรศัพท์
อ๋อ
จะเล่นพวกไอ้เกมคอมไม่ตอนเย็นอย่างเดียวเลย
ปลอมไม่อีโลนดูออกเนาะ
เอ๊ะทำไมตัวมันเป็นผู้หญิงหรือเปล่าวะ
ปอบ
เออปลอม เออปลอม ต่อแถวต่อแถว ต่อแถว ต่อแถว
โอ้โห
ยิงไม่เข้าเลยนะอะไรวะ
ไม่ถึงไม่ถึงเชื่อสัตว์หลังขึ้นมาเลย
กดเกาะวิ่งมาเออ อะไรนะกดเกาะวิ่งมา
เอ้ยนี่ไงมาแล้ว
หลังหลังหลัง
ไม่เห็นเราไม่เห็นเรา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบแล้ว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  ไปเกือบตายห่าแล้ว
เปลี่ยนร่างเปลี่ยนร่างมาดีกดดี เปลี่ยนร่างมาดี
เราไปสูตรนะเราไปสูตรปะ
อืม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เกือบ
ที่ลงอีกเหรอสูงขนาดนี้แล้ว
มันข้างล่างก็จะคนแล้วนะ
ไม่บั๊กก็ไม่ได้ยินกดเคลียร์ใหม่ โอ้โห
เอ้ย
ที่ตบ ที่ตบเราไม่งอนจริงนี่บอกมางอนดูดิ ดูดิตบดิตบตบดิเออตบดิ
เอ้ย
เฮ้ย คือกูเอง
เอ้า
กูเองกูเองไอ้เนี่ยกูเอง
เฮ้ย
ต่อแถวต่อแถวต่อแถว ต่อแถวต่อแถวเร็วต่อแถวต่อแถวเร็วต่อแถว ต่อแถวก็ลงขึ้นไปต่อแถวเปิดโล่เปิดโล่ เออเอาไปข้างนอกเอออย่างนั้นแหละ
โอ้ย
แล้วบนคอย support อยู่ไม่ต้องกลัว
ข้างบนข้างบนลงให้
เอามาลงมา
เอ้ย
ลงแล้วลงแล้ว
ลงมา เออ
แม่งเอ้ย
ต้องลงแล้ว ไม่รอดหรอก นิวนิวไม่รอดหรอก ไม่รอดหรอก
เล่นพากันมากันเป็นแคลนเลยดีกว่า
ล้าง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  โอ้มีแต่ อ่ะตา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  มีมาแล้ว
อะไรนะ
โอเคจะไปล่าจะไปล่า
อ๋อ
ว้ายหลวงพี่ นมัสการหลวงพี
โอ่้
อืม
โอ้แล้วนะ
ไหนวะอยู่ไหนวะ ออกมาดิออกมาดิ
เมื่อไหร่จะมาอีกวะกูงง เปิดโล่ให้แล้วทำไมมันไม่เปิดไฟเออ เอออย่างนั้นแหละ เปิดโล่เลยค่ะขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็วอย่าไปรอข้างล่างขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา เออขึ้นมาขึ้นมาเออขึ้นมาขึ้นมาเรื่อยจะลงเอง ดูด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 
เฮ้ย จะมันเลยเนี่ยเมื่อกี้
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอีโมปาเออ
เออแต่ผิด
เอ้ยโยนโยนระเบิดไปดิโยนระเบิดไปดิ
ฉี
ตัวเดียวเลยตัวเดียวเอ้ยเหลืออีกตัว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีดีแค่นี้ละ
นี่ไงมัมมี่มัมมี่โหดมากเลย
ห่างพวกมันไว้
เร็ว
อุ้ย อุ้ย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 
ไอ้เหี้ยเอ้ยมาจากด้านหลัง
เออ พูดแบบ กับมันกับมันเออ ไม่ต้องมาตบกู
ตัวนี้ได้อยู่
เยอะเลยเหี้ยถ้ารอ
อะไรอะไร โอ้โหโดนตาย
อะไรวะเนี่ย แต่ได้ปืนนอน
ไป
แต่ได้ปืนนอนโอ้
ก็ไปสุ่มมาลองดูหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีอ่ะ
ไม่ได้กดไม่ได้กดรับอันนั้นมาด้วยอ่ะ ขี้เกียจสุ่มแล้ว
ไม่เกี่ยวสุ่ม
เลยไม่กดเอามา ตกข้างก็ได้
กรงเล็กอะกรงเล็กอะไอ้ที่นอนตัวเตี้ยๆน่ะ
วงใหญ่หนึ่งคน ทาง ทาง
ตายมันต้องมีคนตายบนนี้
แต่ก็
นี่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 ชอบอีกแล้ว
เอ้ย
อยู่ห่างพวกมันไว้
รีบขึ้นดิ ตังทำมาเสียงดาบเลเซอร์เลยฮะ
ไปไปนอนบ้าง ไปไปข้าว
แม่
อืมดีอ่ะ
ทำไมวงแตกได้วะเฮ้ย แรงจริงระเบิดไฟอะโคตรแรงเลย
มาด้วยกันไหม
ลูกโดด
ขอให้พวกแกโชคดี
เหี้ย
เฮ้ยนี่ไงปืนนอนปืนนอนกับไอ้นี่สองคน
เหี้ย โอ้ยได้นะ
โยนมาโยนมา
เอ้ยอะไรวะเนี่ยอันนี้ก่อนไม่
ไปไหนไปไหน ไปไหนวะ
นี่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 
มีดีแค่นี้
เจ็ดเจ็ดเท่ากันแล้ว
อยู่ห่างพวกมันไว้
เอาคนรอดบ้าง
โอเคทำอะไรของเจ๊
ดู ผู้หญิงในสดโชว์นม
น้ำแปดกายล่าง
พี่แตงอีโมพี่แตงอีโมว้าย
โอ้ย
โอ้
แต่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  เอามันได้เฮ้ยมันได้เฮ้ยมันได้ ระเบิดระเบิดระเบิด
นี่
นี่
ตานิ้ว
ไง
นี่เป็นของเรา
คัน
โอ้ยยุงกัดเยอะว่ะเปิดพัดลมก่อน
เห็นอะไรหรอเมื่อไหร่เห็นเราแล้วเมื่อไหร่จะเห็นใจเรา
แขนกูคันนะ
กันหนีเหรอ
เออ
ว้าวอีกโมง จะอ้วก
คันขาควายเอ้ย
ไอ้เหี้ย
เกลียวชั่ว
ลองเล่นลูกซองนี้สิ ลูกซองนี้ได้มาจากร้อยยี่สิบนาทีอะ รอบนี้คนน่าจะชนะ
กูตายดีกว่า
นี่คือสิ่งที่ท่านต้องการ
น่าจะนะ น่าจะชนะ น่าจะชนะ ไอ้เหี้ยจะอีฟ the fucker แม่ไอ้สัตว์
นี่คือสิ่งที่ท่านต้องการหรือ
ใครยิงกูนะวะ
โอ้ยเกือบตาย โอ้ย
อืมลิงมาข้างหลัง
มันติดเทียอะไรวะ
คิวเลย
อืมกูกระโดดเป็นฟ้าแล้วเมื่อกี้
กิโลมาละ ฟ้ากิโลมาละ
มาได้มาได้มาทางนี้ก่อนมาทางนี้ดักมันก่อนดักมันก่อน
คนไหนคนไหนคนไหน พาพาเนี่ย
โยนอีกโยนอีกโยนอีก
โอ้กูรำคาญกูไม่ขี้เกียจอธิบายมึงอธิบายมึงพูดให้เขาฟังแล้วมันเหนื่อย
โอ้โห
สิ่งที่ท่านต้องการเหรอ
โดน
ไอ้ไปดูอ่ะ
อีพาพายืนมองยืนมองอะไร อืม อ้วนหิวเหรอวะ
นี่ พี่ชนะ เฮ้ยพี่ชนะพี่ชนะโอเคนะครับถ้าชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วย รู้ว่าไม่มีคนดูก็จะตั้งใจทำนะครับสู้ๆนะครับผมบอกกำลังใจตัวเองครับจบๆ